สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและท่านผู้ฟัง บ้านนานาห้าหนึ่งวันนี้ พาชมโต๊ะนั่ง สไตล์ตอไม้ ที่เราใช้เศษไม้ หรือไม้ที่เหลือใช้มาประกอบกันทำโต๊ะนั่ง เชิญชมจ้า ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทำคลิปต่อไปนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ